คนเราก็มักจะพูดว่าใครมีมารยาทที่ดีก็ย่อมเป็นบุคคลซึ่งที่เลอเลิศเป็นคนที่ประเสริฐเป็นคนมีมารยาทเป็นคนที่น่านับถือ แน่นอนเหลือเกินนะครับอิสลามเป็นศาสนาที่อุดมไปด้วยมารยาท ที่ดีงามต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมารยาทการกินการดื่ม มารยาทการเดินมารยาทการเข้าสังคม มารยาทนู่นนี่นั่นมากมายซึ่งมีต้นแบบจากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพระนางอาอิชาได้บอกว่ากานะคุลุคูคุลุกุลกุรอานมารยาทของท่านนบีก็คือมารยาทที่ถูกปรากฏอยู่ในอัลกุรอานทั้งหมดนะครับอะไรที่มันเป็นเรื่องราวที่เป็นมารยาทในกุรอานทั้งหมดเนี่ยท่านรอซูลได้ปฏิบัติท่านเป็นบุคคลที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ท่านเป็นบุคคลที่มีมารยาทกับเด็กๆท่านเป็นบุคคลที่มีมารยาทกับผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านเป็นบุคคลที่พูดจาไพเราะเพราะพริ้งมีมารยาทนะครับนั่นหมายความว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นผู้ที่อุดมไปด้วยมารยาททั้งหลาย